ยาทั้งหมดในดุนยานี้รวมถึงฮับบะตุสเซาดะอฺไม่สามารถทำให้หายได้
ดูดิ
เพราะผู้ที่ทำให้หายที่แท้จริงคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ นะครับบางอันนี้บอกว่าต้องยะกิน
สี่
ขอบคุณมากครับวันนี้มีนะครับก็เรียกว่า พี่น้องที่น่ารักนะครับบางอันนี้นันมาเขาเรียกว่าให้กำลังใจผมแล้วก็คอมเมนต์ตลอดนะครับ ทำให้นะครับเขาเรียกว่า เฟซบุ๊กของมัดปินมุกเนี่ยนะครับไม่ค่อนข้างไม่เหงาในวันนี้นะมาชาอัลลอฮ์ครับ
มีสิบแล้ว
ดังนั้นพี่น้องครับพี่น้องหลายท่านนะครับอาจจะกินยาเนี่ยบางทีเนี่ยเราต้องปรับหัวใจใหม่นิดนึง ขอบคุณนะครับบางน้องนุรดีนครับกับ ดอกไม้ที่มอบให้ กับฮาดิยะที่มอบให้ด้วยกับดอกไม้ขอให้ริสกีเพิ่มพูนครับ นะครับคนที่นะครับ ใช้จ่ายนะครับในหนทางที่ตะลาพอใจ นะครับผมพี่น้องที่มีเกียรติยิ่งของอัลลอฮฺตะอาลาครับวันนี้ฮับตุสดาพี่น้องใช้จ่ายในหนทางในหนทางนะครับที่ว่าจะรักษาสุขภาพเนี่ยมันเป็นอิบาดัตนะพี่น้องนะ